สวัสดีค่ะทุกคนอีฟเองนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาแต่งหน้าให้ดูแบบมีออร่าดู glow นะคะ แบบหน้าไม่มันนะคะ แล้วก็ติดทนนานตลอดทั้งวัน โดยจะใช้ผลิตภัณฑ์งานผิวแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันค่ะ วันนี้นะคะจะใช้ผลิตภัณฑ์จาก Coco Blanc นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Aura ซี ซี Press Powder ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ เป็นแป้งไม่ผสมรองพื้นนะ เขาจะช่วยเซตรองพื้นได้ดีเลยค่ะ ก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดู glow ดูฉ่ำ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมี เอส พี เอฟ สามสิบ ค่ะ จะช่วยป้องกันผิวจากแสงแดดได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใช้ได้แบบติดทนนานทั้งวัน แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยค่ะ ภายในตลับนะคะ เขาก็จะมีกระจกมาให้ด้วยนะ แล้วก็มีพัฟมาให้นะคะ ขนาดของตลับเนี่ยก็กำลังดีเลยค่ะ สามารถพกพาใส่กระเป๋าไปได้ทุกที่เลยนะคะ สามารถเติมระหว่างวันได้ด้วย และนี่ค่ะก็คือทั้งสามเฉดสีของเขาเลยนะคะ ก็จะมีเป็นสี ซี หนึ่ง นะ จะเป็นสีที่เป็นขาวเหลืองนะคะ แล้วก็ ซี สอง ค่ะ จะเป็นสีผิวที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นสีผิวที่ขาวกลางๆนะ แล้วก็ ซี สาม จะเป็นขาวอมชมพูค่ะเดี๋ยวจะเทสให้ดูบนหน้าเลยนะคะ นี่นะ ซี หนึ่ง ก็จะได้แบบผิวที่ดูขาวกระจ่างใสขึ้นมาเลยนะคะ ส่วน ซี สอง นะ อันนี้มันก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็แบบไม่ได้ขาวจนเกินไปนะ เหมาะสำหรับสาวที่มีผิวสีกลางๆนะคะ ส่วนนี้ค่ะเป็น ซี สาม นะ ซี สาม จะเป็นโทนขาวที่อมชมพูนะคะ สำหรับคนผิวขาวเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้ง ซี หนึ่ง และก็ ซี สาม เลยค่ะ
Again, damn, scram, niggas scream. Hit your mans up and tell them to get the van and reminisce again. Bring it back to the cabin in Michigan. But man, this plans. Say goodbye to your lover, cause this the
นี่ก็คือโดยรวมนะคะสำหรับแป้งทั้งสามเฉดสี
My nights alone, I try to give you a little more space to grow. White line.
หลังจากที่ดูรีวิวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะ จะใช้ตัวนี้ค่ะ Coco Blanc Aura Luxury ซี ซี Cream นะคะ ตัวนี้ มันจะเป็น ซี ซี Cream ค่ะ ที่ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เหลวๆนะ สีขาว แต่ว่าเวลาที่เราทาลงไปแล้วเนี่ย มันจะกลืนไปกับสีผิวของเราเลยนะคะ ส่วน ซี ซี Cream ตัวนี้นะคะ เขาก็จะไม่ได้ปกปิดอะไรมากนะคะ แต่ว่าเขาจะช่วยปรับสีผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็จะช่วยอำพรางริ้วรอยนะคะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวดู firm ขึ้นนะคะ ก็ช่วยอำพรางรูขุมขนได้ค่ะ
Yo, get lost in the highway, freeway. Weaving off course like a one-way relay.
พอทาไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า ผิวของเราเนี่ย ดูฉ่ำดูวาวดู
Leave me a course for a constant delay.
โก ลแบบว่ามี สุขภาพดีมากๆ
These the kind of thoughts I've been having for three days.
เลยค่ะ
Feel like you're more of a homie.
จาก นั้นนะคะจะใช้แป้ง Coco Blanc ตัว นี้นะคะจะ
Please, you don't even know me.
ใช้เป็นเบอร์
You think I'm starting new relations.
ซีหนึ่งนะคะ
I'm just a part needing spacing.
ทาลงไปบริเวณกลางหน้านะคะเพื่อให้หน้าแบบมันดูพุ่งแล้วก็ดูมี
Time to myself, ventilation.
มิติขึ้นนะคะ
No time for you, I lack the patience. And you like, girl, how you do that?
เพราะว่าเบอร์ ซี หนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างขาวนะ
My attitude is bitchy, but you already knew that.
แป้งตัวนี้ค่ะทา ลงไปแล้วผิวมันจะดูเงาดูโกล
And since we can't get along, I think we should both move on.
นะคะดูฉ่ำ แต่ว่าไม่มันนะ แล้วก็ใช้เบอร์ ซี สอง นะคะอันนี้มันจะสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะ โดยใช้สีเข้มนะคะทาไปที่ข้างแก้มกรอบหน้า
Roll white lies. I don't wanna be around anymore. I'm through giving, I got to go. And my chance
ก็จะให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ
wasted all mine on you. And my chance.
ด้วยความที่เขาเป็นแป้ง press powder นะคะ press powder คือไม่ผสมรองพื้นนะคะ เป็นแป้งฝุ่นที่อัดแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้สามารถทาไว้เซตรองพื้นได้นะคะ หรือว่าทาหลังจากที่เราทา ซี ซี ครีม บี บี ครีม หรือว่าทารองพื้นก็เอาตัวนี้นะคะเซตได้เลย เดี๋ยวเรามาแต่งตากันดีกว่านะคะ วันนี้ค่ะใช้อายแชโดว์สีที่แบบเป็นธรรมชาติให้ดูนูดดู glow นะคะ โดยใช้สีเนื้ออ่อนอันนี้นะคะ ทาลงไปก่อน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะคะอันนี้ ทาลงไปที่หางตาของเรา แล้วก็ blend ขึ้นมาที่กระบอกตาตรงนี้นะคะ
Shady. I noticed you've been acting shady.
จากนั้นนะคะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ ทาไปที่ขอบตาค่ะ หางตาด้านบนด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้ glitter นะคะ สีแชมเปญ ทาไปที่หัวตาแบบนี้นะคะ มันจะดูตาดูแบบมีออร่าขึ้นนะ อย่าเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปัดแก้มกันนะคะจะใช้สีที่มันออกอมส้มๆ ชมพูชมพูนะ แล้วเราจะมาทาลิปสติกกันนะคะ วันนี้ขอเป็นแบบสีแดงๆอมน้ำตาลให้มันดูแบบดูน่าค้นหานิดนึงอะไรอย่างนี้นะใช้ใช้สองสีนี้ผสมกัน
Tell me, baby, what's the deal? And you know
สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวมาติดขนตาปลอมกันนะคะ
when I call you can't be found, and it tears to the ground. Cause you won't pick up your phone, and I know you're not alone. You better get yourself back home and stop acting So shady. I noticed you've been acting shady. I used to think you were my lady, but have we turned into a maybe? Just tell me, baby, don't be so shady.
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคที่อีฟแต่งในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เน้นงานผิวให้ดูแบบ เงาวาวแล้วก็มีออร่ามากๆนะคะเนื้องานผิวเขาจะดูฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็ไม่หมองไม่ drop ระหว่างวันนะ ก็จะอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องแบบใช้น้ำแร่ฉีดระหว่างวันช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยร้อนจริงๆนะ แต่ว่าจะเห็นว่าแบบความเงาแล้วก็ความวาวของผิวเนี่ยก็คือว่าเอออีไม่ได้ปัดไฮไลท์เลยนะคะ มันเป็นความเงาของแป้งตัวนี้เองนะ
But you're never around.
ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบรีวิวแล้วก็ how to ของอีฟในวันนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
And I know you're not alone. You better get yourself back home and stop acting so, so, so.